สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนออาจารย์มุกดี อุเด็งครับ หลักการครองคนครองตนครองงานมาฟังกันเลยนะครับ ครองคนคืออะไร จงเป็นดั่งท้องฟ้า กว้าง นิ่ง และก็ให้ชีวิต หนึ่ง การพึ่งตัวเอง ความขยันหมั่นเพียร มีความรับผิดชอบ มีความวิริยะอุตสาหะในงานหน้าที่ความรับผิดชอบ โดยการอำนวยการควบคุมกำกับติดตามงาน ทั้งในรูปแบบการประชุม ในรูปแบบติดตามในพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ และมีความตั้งใจที่จะทำงานหน้าที่ให้ได้รับความประสบความสำเร็จ ด้วยการบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด มีความอดทนไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรค ไม่เคยแสดงออกถึงความย่อท้อ มีความรับผิดชอบต่อตัวเอง ครอบครัว และผู้อื่นอย่างจริงจังนั่นเองครับ สอง การประหยัดและเก็บออม รู้จักใช้จ่ายตามควรแห่งฐานะตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และรู้จักใช้ทรัพย์สินของทางการให้เป็นประโยชน์และประหยัด โดยได้กำหนดหลักเกณฑ์การใช้ทรัพย์สินทางการทางราชการ เช่น รถยนต์ และวางมาตรมาตรการประหยัดพลังงานให้หน่วยงานรู้จักมัธยัสถ์และเก็บออม เพื่อสร้างฐานะตัวเองและครอบครัว โดยการออมกับสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขและสหกรณ์อื่นๆ นอกจากนี้ยังได้กำจัดแผนดูแลบำรุงและรักษาทรัพย์สินของตัวเองและส่วนรวม พร้อมทั้งติดตามตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับ สามกันต่อนะครับ การรักษาระเบียบวินัยและเคารพกฎหมาย เป็นผู้รักและปฏิบัติตามระเบียบและกฎหมายที่กำหนดไว้โดยได้กำชับมุ่งเน้นให้ผู้ใต้บังคับบัญชาถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด โดยได้มีการนำระบบควบคุมภายในและตรวจสอบภายในมาใช้ในหน่วยงานพร้อมทั้งได้ประพฤติและปฏิบัติตนให้เป็นตัวอย่างแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาและบุคคลโดยทั่วไปอย่างสม่ำเสมอ และได้นำแนวทางนโยบายหรือข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชามามาทยอยถ่ายทอดสู่การปฏิบัติ
ซึ่งเป็นการแสดงออก
อย่างทุ่มเทและจริงจัง ให้ให้เห็นถึงการเชื่อฟังและความเคารพต่อผู้บังคับบัญชา นอกจากนี้ยังเป็นบุคคลที่ให้ความสำคัญกับการตรงต่อเวลาในงานและวินัยส่วนตัวได้สังเกตจากการนัดประชุมหรือการติดตามงานตามผังแผนผังกำกับงานเป็นต้นนั่นเอง สี่ การปฏิบัติตามคุณธรรมของศาสนา เป็นบุคคลที่ประพฤติปฏิบัติตนในฐานะพุทธศาสนิกชนที่ดี โดยละเว้นต่อการประพฤติชั่วและ ไม่ลุ่มหลงอบายมุข เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม โดยได้เป็นรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธร พร้อมทั้งเสียสละแรงกาย ในสถานะกรรมการ และกำลังทรัพย์เพื่อช่วยเหลือบุคคลอื่นที่ตกทุกข์ถึงการมีความเมตตากรุณาโอบอ้อมอารี
บ่งบอก
และบุคคลอื่นโดยทั่วไปมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองและผู้อื่น ซึ่งได้สังเกตเห็นได้จากการรักษาคำมั่นสัญญาที่ให้กับผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาและเครือข่ายองค์กรและประชาชนนั่นเองครับ ต่อไปเรามาทราบข้อที่ห้ากันนะครับ การมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ได้ส่งเสริมสนับสนุนระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและได้ปฏิบัติตามนโยบายของทางราชการและรัฐบาลอย่างจริงจังและทุ่มเท โดยได้ถ่ายทอด ออกมาในรูปแบบแผนปฏิบัติการของหน่วยงาน เพื่อให้เกิดผลในเชิงรูปธรรม ซึ่งปัจจุบันยังได้บรรจุกำลังพล กรมน ในตำแหน่งหัวหน้า ส่วนส่งกิจการมวลชน และได้เข้าร่วมปฏิบัติศาสนกิจและทำนุบำรุงรักษาในเทศกาลสำคัญทางศาสนา นอกจากนี้ยังเป็น ผู้นำแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาในการปฏิบัติตนตามเป็นพลเมืองดี เช่นการปกป้องประเทศเสียภาษีเคารพกฎหมายเป็นต้น และได้เข้าร่วมพิธีในโอกาสสำคัญอย่างสม่ำเสมอ ปฏิปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามพระพระบรมราชโอวาทเป็นกิจวัตรประจำปกติ และได้ออกเป็นมีความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันนั่นเองครับผม
การครองคนคืออะไร เรามาเรียนรู้กันต่อนะครับ จงเป็นผู้ฟังที่ดียอมให้คู่สนทนาชนะ การคุยจะทำให้เราครองใจของเขาได้ หนึ่ง การครองคน หนึ่ง ความสามารถในการประสานความสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจอันดีกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงานและผู้ใต้บังคับบัญชาผู้ที่มาติดต่องาน เป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น กล้าและรับผิดชอบในสิ่งที่ ได้กระทำ มีน้ำใจช่วยเหลือและร่วมมือในการปฏิบัติงาน ซึ่งเห็นได้จากการได้รับความไว้วางใจจาก สิ่งต่างๆ
สอง
ความสามารถในการร่วมทำงานเป็นกลุ่ม สามารถจูงใจให้เกิดการยอมรับให้ความช่วยเหลือ เป็นผู้มีความสามารถในด้านองค์ความรู้และทักษะในการ คิดและนำเสนอเหตุผล ให้ความเห็น ปรึกษาและเสนอแนะในงานที่รับผิดชอบ และได้มีการสร้างเครือข่ายการมีความส่วนร่วมในงานที่รับผิดชอบและเปิดโอกาสยอมรับและฟังผู้อื่น สาม ให้บริให้บริการแก่ผู้มาติดต่องานด้วยความเสมอภาคและแนะนำสิ่งที่มีประโยชน์ เป็นผู้มีความสำสำนึกและถือเป็นหน้าที่ที่จะต้องบริการช่วยเหลือแนะนำในสิ่งที่ดีตลอดจนให้ข้อมูลข่าวสารเป็นประโยชน์ให้ผู้ให้บริการด้วยใจและเสมอภาคทุกลำดับ
สี่ การเป็นผู้มีความเป็นธรรมทั้งตนเองและผู้อื่น เป็นผู้ประพฤติและปฏิบัติตรงต่อตามหลักเกณฑ์กฎระเบียบที่กำหนดถือประโยชน์ของทางราชการ และส่วนรวมเป็นที่ตั้งตัดสินวินิจฉัยและแก้ไขปัญหาโดยสมเหตุสมผล
ห้า การส่งเสริมสร้างความสามัคคีร่วมกิจกรรมของหมู่คณะทั้งในและนอกหน่วยงาน เป็นผู้ให้ความช่วยเหลือและเข้าร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นภายนอกหน่วยงานจะทำให้ได้รับมอบหมายจากสิ่งต่างๆ หรือผู้ว่า เพื่องานในสังคมอย่างสม่ำเสมอ ต่อไปเรามาทราบการของงานกันนะครับ หมายถึงการมีความสามารถปฏิบัติงานในหน้าที่และงานที่ได้รับมอบหมายอย่างดี โดยพิจารณาจากองค์ประกอบดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เป็นผู้ใฝ่ศึกษาค้นคว้าและหาความรู้จำเป็นต้องให้การปฏิบัติงานอยู่เสมอ มีความตั้งใจปฏิบัติงานให้ได้รับความสำเร็จ สนใจและเอาใจใส่งานอย่างรับผิดชอบโดยการกำหนดนโยบายบริหารแบบมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ สนับสนุนช่วยเหลือผู้ใต้บังคับบัญชานั่นเองครับ สอง ความรู้ความสามารถและความพึงพอใจในการปฏิบัติงาน เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจในหลักเกณฑ์วิธีการ ระเบียบกฎข้อบังคับ มติกฎหมายและนโยบายอย่างถ่อมแท้และมีทักษะความสามารถในการนำความรู้ที่มีไปใช้ในการปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดี สามารถแก้ปัญหาและมีปฏิภาณไหวพริบเป็นเป็นเป็น สาม ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และปรับปรุงงาน เป็นผู้มีความสามารถในการริเริ่มหาหลักการแนวคิด แนวทางวิธีการใหม่ๆมาใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และสามารถทำให้งานที่ยากหรืองานใหม่ให้สำเร็จเป็นผลดี ข้อที่สี่ ความพากเพียรในการทำงานและมีผลงานที่เป็นน่าพอใจ เป็นผู้มีความกระตือรือร้นต้องการที่จะปฏิบัติงานได้รับมอบหมายจนสำเร็จ ขยันหมั่นเพียรเสียสละและอุทิศเวลาให้งาน จนได้รับ การยกยกย่องในการความสำเร็จของงานอยู่เป็นประจำและจะสังเกตจากการได้รับรางวัลชนะเลิศในลำดับ ห้า การคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมและประชาชน การปฏิบัติงานได้ยึดหลักผลประโยชน์ของส่วนรวมและประชาชนเป็นสำคัญและสอดคล้องกับความต้องการของส่วนรวมและประชาชนโดยคำนึงถึงการใช้วัสดุอุปกรณ์และสรรพานุบริโภคได้อย่างประหยัดและเหมาะสม ตลอดจนร่วมมือช่วยเหลือและประสานงาน
ต่อไปเรามาทราบของตนของผมในตอนนี้นะครับ ของ ของตนของผมในตอนนี้นะครับ มาทราบกัน เลยนะครับผม การครองตนของผม ซึ่งปัจจุบันผมได้ครองตนแบบที่ผมเป็น คือ การ ที่อยู่ในคุณธรรมและจริยธรรม ในปัจจุบันผมได้มีความสุขแล้วตอนนี้คือ
ครองตนของผมใน
มีสุขบุคลิกภาพที่ดีคือผู้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดี มีสุขภาพกายที่ดีคือเป็นผู้มีสุขภาพอนามัยที่ดี มีท่วงท่ากริยารวมถึงการแต่งกายที่สุภาพเรียบร้อยดีงามสะอาด มีสุขภาพจิตที่ดีคือ เป็นผู้ที่มีอาอาศัยใจคอที่ดีงามและเป็นคนดีผมคือการรู้จักตัวเองด้วยความมีสติมีสัมปชัญญะมี
ครองตนที่สองของ
มีความละอายและเกรงใจต่อบาปกรรมหรือสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงไม่กล้ากระทำความชั่วในในที่ลับหรือที่เปิดเผยก็ตาม ครองตนข้อที่สามของผมคือมีความอดทนความ สงบเสงี่ยมให้เรียบร้อยมีความเคารพในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์กับบุคคลอื่นๆหรือเพื่อนๆในทุกลำดับชั้นไม่ดูหมิ่นเหยียดหยามคนอื่นหรือเห็นคนอื่นดีไม่เท่าตัวเอง จัดทำโดยนายมูฮัมหมัดนัสรีอาบู สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์สามเจ็ด ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม